หน่อยมันคิดฮอดพ่อฮอดแม่มัน พากินหยังก็กินพี่น้องพากินหยังก็กินฮวกก็ฮวกก็กินพากินหยังกินดี ตากับหลาน เลี้ยงกันช่วงโควิดพ่อแม่มันสิมาก็ว่าบ่อย่าฟ้าวมา เขาแฮงกักตัวอยู่ บ่ต้องห่วงพ่อแม่ดอกอยู่ทางนี้ พาแตาลูกสู้ไปไร่ไปนานั่นละ ไปพุ่นมันบ่ได้ ใส่แมสใส่หยังยาก ดีกว่าให้มันเล่นอยู่นำบ้าน การรักษามัน ย้านมันบ่ใส่แมสย้านมันบ่ล้างไม้ล้างมือ เลี้ยงง่ายง่ายหลาน ตากับหลานก็กิน กินหยังก็กินฮวก ลงน้ำก็ได้ฮวกนี่ล่ะพี่น้อง มาอ้อมาให้ลูกให้หลานกิน ขึ้นโคกก็ได้เห็ดตะไคร้ เนี่ยเห็ดตะไคร้ กินต้มผัก กับข้าวฮ้อนๆ เดี๋ยวแมงก็กลับมาได้อละ อดเอา ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทย ก็อย่าลืมใส่แมสใส่หยังมันล้างไม้ล้างมือไปใส่มาใส่นั่น มันบ่คืออยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้ นำบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ มันบ่ได้อยู่ใกล้กัน ตื่นขึ้นก็ลงทงลงท่าหาอยู่หากิน บ่ได้ อิหยังมากมาย หลานก็เลี้ยงง่าย ช่วงโควิด ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้อง กินอยู่อย่างไทยนี่ล่ะซอยกันเฮา ซอยกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม